เจอกันที่ปราจีนบุรีกับพี่ระนองเป็น
ฮะ
อืม
ชื่อนะ
เหรอ
พี่ระนองเขาขับรถด้วยความคึกคะนองค่ะคุณผู้ชมขับไปชนแบบทะลุเข้าไปเลยแล้วสุดท้ายรับสารภาพว่าผมมึงดื่มมาครับ ได้ยินเสียงก่อนไหม
ภาพไม่เห็นแต่เสียงชัดมากอ๋อนี่ไงทะลุ
โอ้โห เห็นเป็นเสียงมาก่อนคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นภาพมันวาบตามมากับการทะลุเข้ามาในบ้านเลยค่ะ
อืม
เร็วแรงทะลุบ้านของแท้ อุ้ยดูดิยกจานข้าววิ่งหนีเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยเดี๋ยวกำลังตั้งวงนั่งกัน2 ทุ่มเนี่ยเวลาครอบครัวเลยค่ะคุณผู้ชมภาพวงจรปิดที่ได้ในบ้านเห็นหน้าบ้านเลยค่ะว่าข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายเพราะว่ามันโดนชนทะลุเข้ามาเลยโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบนะคะบ้านหลังนี้อยู่ใกล้กันกับแยกไฟแดงท่าตูมในตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ของปราจีนบุรีค่ะเป็นรถกระบะ ของป้ายทะเบียนสระบุรีอันนี้คันนี้ที่พุ่งเข้ามาในบ้านแล้วก็ชนกับโตโยต้าที่เขาจอดเอาไว้มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยเสียหายพังยับเลยคุณผู้ชมกำแพงรั้วด้านหน้าก็ได้รับความเสียหายโอ้โห ที่เขาพุ่งเข้ามาอย่างไวเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนแต่ว่าคนขับรถคันนี้คือพี่ระนองค่ะคลานออกมาจากรถเลยคุณผู้ชมคลานออกมาจากตัวรถเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนกับพยายามที่จะบอกว่าเขาคุมรถไม่ได้รถมันเสียการควบคุมแล้วก็พุ่งเข้ามาพร้อมกับยอมรับผิดทุกอย่างเพราะว่าเขาเพิ่งจะไปดื่มมาค่ะ
อืม ครับ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าจังหวะนั้นมันหลุดแล้ว
แล้วออกมาจากไหนครับ
ผมมาจาก หนองตะคอครับ
ได้ดื่มมาไหม
ดื่มครับ
มากี่คน
คนเดียวครับ
ยอมรับแต่โดยดีดื่มครับ
โอ้โห
เออ
เออ
ดื่มครับผม
โอ้โฮ
คุณตำรวจจะเป่าไม่เป่าผมดื่มครับ ชัดเจนแล้วไม่หนีไปไหน
อืม ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็บอกว่าผมพร้อมที่จะยอมรับผิดทุกอย่าง
โอ้โห จะเจอญาติเขากระทืบเอาอะไปชนบ้านเขาอะ
เออ
โอ้แต่โชคดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมที่คนในบ้านเขาน่ะไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะคือคนในบ้านตอนนี้เชื่อว่าการที่เขาพุ่งเข้ามาโกรธนิดนึง
อืม โกรธดิ
โกรธแต่ไม่มีใครบาดเจ็บแบบ
ฮะ
เนื้อตัวถลอกปอกเปิกเลือดออกไม่มีนะคะคุณสุมิตราที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเล่าว่ากำลังนั่งจะกินข้าวกัน5คน
อืม
ได้ยินเสียงเบรกอี๊ดมาแต่ไกลเลยค่ะหันไปมองก็เห็นรถคันนี้พุ่งเข้ามาที่บ้านแล้วตอนนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่ารถมันพุ่งมาเร็วมากๆทั้งตัวเองทั้งลูกทั้งหลานเนี่ยนั่งห่างกันไม่ถึงเมตรก็เลยเชื่อว่าที่รอดตายมาในครั้งนี้น่าจะมาจากบุญบารมีอุ้ยพูดเลยยกมือสาธุทีหนึ่งหลวงปู่ทวดที่ตัวเองห้อยติดคอเอาไว้ก็เลยแคล้วคลาดค่ะ
เออ
ก็เชื่อว่าเป็นบารมีปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ใช่
ค่ะ
ครับ เนี่ยไม่มีความรับผิดชอบเลยอ่ะ
ฮะ
คือเมาแล้วยังมาขับรถนะ
เจอเยอะไหม
คนอื่นเขาก็เดือดร้อนกันไป
ครับ